รวมรีวิวแอร์โซล่าเซลล์ติดตั้งจริงที่ไหนกันบ้างไปดูกันครับ ทุกทุกคนครับ วันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์จะพาไปดูรีวิวการติดตั้งจริงแอร์โซล่าเซลล์ว่าติดตั้งที่ไหนกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับที่แรกก็เป็นนะครับที่รีสอร์ทของพี่โหน่งชาชาชาศิลปินตลกชื่อดังของเมืองไทยนะครับพี่โหน่งนะครับเปิดเป็นร้านคาเฟ่ชื่อว่าพี่โหน่งคอฟฟี่ก็มีการติดตั้งเป็นแอร์โซล่าเซลล์ทำให้โอ้โหที่ร้านประหยัดไฟมากครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์จะมาช่วยผลิตไฟในตอนกลางวันแต่ว่าแอร์โซล่าเซลล์เนี่ยใช้ไฟสองระบบเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับดังนั้นนะครับพี่โหน่งก็เลยติดตั้งในรีสอร์ทของพี่โหน่งด้วยนะครับเกือบเกือบยี่สิบตัวเลยทั้งรีสอร์ทเลยนะครับพี่โหน่งติดตั้งเป็นแอร์โซลาร์เซลล์หมดเลยอ่านะครับก็ทำให้นะครับช่วยประหยัดไฟไปได้จำนวนมากโดยเฉพาะการเปิดแอร์ในตอนกลางวันนะครับต่อมาครับก็จะเป็นพูลวิลล่านะของพี่กบที่จังหวัดเพชรบุรีชื่อว่าต้นฝายชายน้ำพูลวิลล่านะครับเช่นเดียวกันครับพี่กบนะครับทำพูลวิลล่าอยู่ที่เพชรบุรีแล้วก็อยากจะเป็นพูลวิลล่ารักโลกแล้วก็ประหยัดไฟนะครับก็เลยติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ทุกห้องเลยที่พูลวิลล่าของพี่กบนะครับและต่อมาครับก็จะเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่อันนี้ก็เหมาะในการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ยกตัวอย่างเช่นนะครับติดตั้งที่ร้านไนนาการ์เด้นนะครับของพี่นายนาจังหวัดปทุมธานีนะครับร้านคาเฟ่ของพี่นายนานี่ก็อยู่ตรงคลองเจ็ดปทุมธานีติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ทั้งร้านเช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นร้านเสริมสวยร้านทำผมก็ได้นะครับก็จะเป็นร้านเสริมสวยของพี่ป๊อกนะครับบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีอ่ะแล้วถ้าเป็นบ้านทั่วๆไปเราได้ไหมโอ้โหบ้านทั่วๆไปนี่ยิ่งติดตั้งกันเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านของพี่เกดเนี่ยก็จะอยู่ตรงแถวๆหน้าวัดลาดปลาดุกจังหวัดนนทบุรีก็ติดตั้งเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงรีวิวเสียงจริงของพี่เกดกันว่าแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยจะเย็นจัดขนาดไหนและประหยัดไฟขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเรามาติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์นะครับอยู่คุณพี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเกตค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนครับผม
หมู่บ้านเอเวนิวเวสเกตวัดลาดประดุก
ครับผมอ่าคิดยังไงครับที่มาเปลี่ยนแอร์บ้านมาเป็นแอร์โซล่าเซลล์ครับ
เราก็ดูใน TikTok กับ YouTube ว่าแอร์โซล่าเซลล์ลดค่าไฟได้เยอะ เราก็อยากจะประหยัดค่าไฟ เพราะว่าที่บ้านใช้แอร์เยอะ
ครับผม ครับผมวันนี้เลยตัดสินใจมาใช้แอร์โซล่าเซลล์ของพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หลังจากติดมาได้ชั่วโมงหนึ่ง
ก็
อ่า
เย็นฉ่ำสบาย
ครับผม
ครับเราตรวจเช็คมิเตอร์แล้ว
ค่ะบริการดี
อ่า
ค่าไฟประหยัดได้จริง
ครับผม
บ
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ แอร์โซล่าเซลล์โอ้โหตอนนี้ติดตั้งกันทั่วประเทศเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับก็จะเป็นรีวิวของพี่พยุงศักดิ์นะครับอยู่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดอยุธยาพี่พยุงศักดิ์ติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์สองตัวเลยไปไปรับชมรีวิวกันว่าพี่พยุงศักดิ์ติดตั้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างป่ะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับเป็นบ้านคุณพี่อะไรนะครับผม
ผมพยุงศักดิ์พยุยงครับ
ครับ ครับผมอยู่ที่ไหนนะครับผม
อ่าบางไทรอยุธยา
ครับผมอ่าคุณพี่คิดยังไงครับในในในการใช้แอร์แฮนโดรซินแคร์ครับผม
ก็ ทีแรกผมก็ใช้แอร์บ้านปกติ
ครับผม
ทีนี้ก็คือเห็น ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงค่าไฟเนาะก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแอร์โซล่าเซลล์
อ่า ครับผม อ่าฮะอ่า
ก็ search ดูหลาย ๆ ที่ก็ตัดสินใจเลือกที่พี่หมีโซล่าเซลล์
ครับผม ครับผม
แล้วก็ได้แอร์ชุดนี้มาติดตั้ง ก็ถือว่าเย็น
อ่า ครับ
เย็นดีเย็นเหมือนแอร์บ้านทั่วไป
อ่าแล้ว
ครับ
การประหยัดไฟนะครับเป็นไงบ้างอืม
อ่าประหยัดได้มากชัดเจนเลยเห็นผลเลยตั้งแต่เดือนแรกที่ติดตั้ง
อ่า อ่า ครับผม
ค่าไฟลดลง
ลูกค้าได้เปิดแต่กลางวันและกลางคืนไหมครับแอร์
ครับเปิดทั้งวันกลางคืนเพราะว่าเลี้ยงลูกเล็กด้วยก็เลยต้องเปิดทั้งวันกลางคืนก็คือ กลางวันและกลางคืนก็เย็นปกติ
ครับผม
เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังงานของแอร์โซล่าเซลล์กันครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ แอร์โซล่าเซลล์คือแอร์ประหยัดพลังงานใช้ไฟได้สองระบบเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วก็เป็นแอร์ที่ประหยัดไฟมากครับเหมาะกับทั้งรีสอร์ทเหมาะกับทั้งนะครับคาเฟ่ออฟฟิศสำนักงานหรือว่าบ้านที่มีคนอยู่กลางวันนะครับมีการเปิดแอร์กลางวันนะครับอ่ะถ้าบ้านทั่วๆไปนอกจากบ้านของพี่พยุงศักดิ์แล้วโอ้จริงๆแล้วมีเยอะมากนะยกตัวอย่างเช่นบ้านของพี่ไก่จังหวัดกาญจนบุรีบ้านของพี่สายสุนีบางนากรุงเทพบ้านของพี่สุภโชติพหลโยธินกรุงเทพนะครับรวมทั้งนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันตกภาคใต้ภาคตะวันออกติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์กันเยอะมากนะครับนี่เป็นเพียงแค่รีวิวบางส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่หมีจะรวบรวมรีวิวแอร์โซลาร์เซลล์จากทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะครับเอามาทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็ในตอนนี้นะครับพี่หมีมีข่าวดีนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นแอร์โซลาร์เซลล์สำหรับคนที่อยากจะได้แอร์โซลาร์เซลล์ไปใช้ลดค่าไฟร้อนนี้ค่าไฟไม่บานปลายนะครับก็มีโปรโมชั่นนะที่ร้านของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับคนที่อยากจะได้โปรโมชั่นอยากจะทราบว่าราคาเท่าไหร่อยากจะทราบว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงการติดตั้งเป็นยังไงใช้แล้วนะครับเป็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาปรึกษากับทีมงานที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะขึ้น คิว อาร์ Code การสแกนไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้นะครับก็ทักมาได้ที่ไลน์ ไอ ดี ร้านพี่หมีนะ เอส ไอ เอ อี ซี Band หรือใครสะดวกโทรศัพท์นะครับโทรมาปรึกษากับทีมงานช่างแอร์โซลาร์เซลล์ได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 หรือใครอยากจะมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์เดินทางมาง่ายเดินทางมาสะดวกอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพนะครับแวะมาเที่ยวชมกันได้เลยเอาละครับทุกคนครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์อย่าลืมกดติดตามช่องรายการของพี่หมีเอาไว้นะครับพี่หมีจะลงคลิปแบบนี้ทุกวันสำหรับในคลิปนี้พี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ